สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ข่าวภูมิภาคประจำวันอังคารที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับพบกับผมเช่นเคยหนุ่มหน้ามนคนเสาะกราวเมธีชิมจิ๋วครับ คุณผู้ชมครับช่วงแรกวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวเล่นน้ำคลายร้อนที่ทะเลสาบทุ่งกุลาอำเภอชุมพลบุรีแหล่งท่องเที่ยวของชาวจังหวัดสุรินทร์นะครับซึ่งอากาศร้อนๆแบบนี้ก็ทำให้ประชาชนเดินทางไปพักผ่อนเป็นจำนวนมากครับ บรรยากาศที่ทะเลสาบทุ่งกุลาบ้านม่วงสวรรค์หมู่ที่เจ็ดตำบลไพรขลาอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับคึกคักอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่แหละครับโดยเฉพาะในช่วงวันหยุดประชาชนทั้งชาวจังหวัดสุรินทร์และใกล้เคียงก็มาเล่นน้ำคลายร้อนกันที่นี่ทางอบต.ไพรขลาจึงเตรียมสถานที่ต่างๆไว้คอยอำนวยความสะดวกทั้งอาคารที่ทำการที่พักชมวิวห้องน้ำสวนภูมิทัศน์พร้อมเรือท่องเที่ยวแพอาหารร้านอาหารกว่าหนึ่งร้อยร้านนะครับและคาดว่าช่วงเทศกาลสงกรานต์จะมีประชาชนไปเที่ยวกันอย่างเนืองแน่นเลยทีเดียวสำหรับทะเลสาบทุ่งกุลาแห่งนี้นะครับเดิมเป็นสถานที่เลี้ยงสัตว์เป็นพื้นที่กว้างซึ่งโครงการอีสานเขียวปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ได้ขุดลอกพื้นที่เป็นแก้มลิงกักเก็บน้ำไว้แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับประชาชนนะครับต่อมากรมชลประทานได้ขุดพื้นที่กว่า เจ็ดร้อยห้าสิบ ไร่จัดเป็นหนองน้ำขนาดใหญ่สภาพน้ำมีสีใสและมีสีเหมือนกับน้ำทะเลนะครับจึงได้เปลี่ยนชื่อเป็นทะเลสาบทุ่งกุลาเพื่อให้สอดคล้องในการเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงเกษตรช่วงหน้าร้อนแบบนี้นะครับหากคุณผู้ชมยังไม่มีแผนไปเที่ยวที่ไหนทางจังหวัดสุรินทร์ก็ฝากเชิญชวนไปเที่ยวชมความงามและลงเล่นน้ำพร้อมรับประทานอาหารพื้นบ้านอร่อยๆอีกด้วยนะครับ แม่พี่น้องท่านใดสนใจก็สามารถไปเที่ยวชมรวมไปถึงลงเล่นน้ำคลายร้อนได้ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ พาไปเที่ยวที่จังหวัดน่านกันต่อเลยครับตอนนี้ดอกชมพูภูคาในอุทยานแห่งชาติดอยภูคาอำเภอปัวกำลังบานสะพรั่งเลยนะครับทำให้มีนักท่องเที่ยวเดินทางไปชมความงามจำนวนมากครับ นี่แหละครับดอกชมพูภูคาที่กำลังบานสะพรั่งบนอุทยานแห่งชาติดอยภูคาอำเภอปัวจังหวัดน่านความสวยงามนี้เองนะครับทำให้มีนักท่องเที่ยวเดินทางไปชมเป็นจำนวนมากนอกจากจะชมความสวยงามแล้วนะครับยังหาชมยากด้วยเพราะต้นชมพูภูคาเป็นพืชหายากชนิดหนึ่งของโลกพบแห่งเดียวนะครับที่อุทยานแห่งชาติดอยภูคาแห่งนี้นักท่องเที่ยวที่เดินทางไปอุทยานแห่งชาติดอยภูคานะครับนอกจากจะได้ชมดอกชมพูภูคาแล้วตลอดเส้นทางทางศึกษาทางธรรมชาติจะได้พบพันไม้ดอกไม้ที่หาดูได้ยากอาทิดอกกระโถนฤาษีนะครับที่กำลังผุดดอกออกจากดินมีสีสันสวยงามนะครับและเต่าร้างยักษ์ปาล์มที่หายากและใกล้สูญพันธุ์มีลำต้นสูงใหญ่กว่าเต่าร้างทั่วไปถึงสองเท่าเมื่อโตมาก็จะสูงประมาณ แปดถึงสิบสอง เมตรเมเบิลหรือกลมภูคานะครับซึ่งเป็นต้นเมเบิลนี้พิเศษตรงที่ว่าเมื่อตอนเล็กใบจะมีห้าแฉกและมีสีแดงทั้งต้นนะครับเมื่อโตมาใบจะเปลี่ยนสีเป็นสีเขียวและเหลือเพียงสามแฉกเท่านั้นนะครับแต่พอแก่มาดันใบกลับมาเป็นสีแดงอีกครั้งเรียกได้ว่าสัมผัสความงามของธรรมชาติกันเต็มอิ่มเลยครับ พ่อแม่พี่น้องที่เดินทางไปเที่ยวชมก็อย่าลืมร่วมกันอนุรักษ์เอาไว้ด้วยนะครับ คุณผู้ชมครับจากจังหวัดน่านนะครับเราไปที่จังหวัดลำปางกันบ้างทางอำเภอวังเหนือร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลวังทองนะครับเปิดตัวแหล่งท่องเที่ยวใหม่ดอยนอกและซุ้มนะครับชนบ้านปงถ้ำซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติวิถีชีวิตวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ด้วยครับ การเปิดตัวแหล่งท่องเที่ยวแห่งนี้นะครับมีขึ้นอย่างเป็นทางการภายใต้ชื่องานดอยเดียวเที่ยวสี่จังหวัดพิชิตยอดดอยนอก ซึ่ง จัดที่บริเวณลานอเนกประสงค์ประจำหมู่บ้านบ้านปงถ้ำหมู่ที่สามตำบลวังทองอำเภอวังเหนือจังหวัดลำปางนะครับโดยที่ชุมชนบ้านปงถ้ำมีสถานที่ท่องเที่ยวน่าสนใจที่หลากหลายอาทิพระพุทธรูปแกะสลักหินบนผานะครับปางปฐมเทศนาเป็นพระพุทธรูปศิลปะจากประเทศอินเดียเรียกชื่ออีกชื่อหนึ่งว่าปางแสดงธรรมจักรรวมถึงพุทธอุทยานซึ่งเป็นสถานที่สำหรับใช้ศึกษาถึงประวัติและการบำเพ็ญบารมีของพระพุทธเจ้า ยี่สิบเก้า พระองค์นะครับซึ่งนำประวัติมาจากพระไตรปิฎกฉบับล้านนานอกจากนี้ยังมีการจัดท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์และเชิงผจญภัยด้วยการเดินทางไปตามสันเขาในอุทยานแห่งชาติดอยหลวงเพื่อพิชิตดอยภูสูงดอยหนอกบนทิวเขาผีปันน้ำซึ่งมีลักษณะเป็นก้อนหินนะครับนูนขึ้นมาจากภูเขาสูงเป็นรูปวงรีคล้ายกับโหนกบัวนั่นเองโดยดอยหนอกนะครับมีหน้าผาสูงชันและมีโบราณสถานที่ครูบาศรีวิชัยสร้างไว้และสามารถมองเห็นพื้นที่ครอบคลุมถึงสี่จังหวัดทั้งลำปางพะเยาเชียงใหม่และเชียงรายครับ พ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจก็อย่าลืมเดินทางไปเที่ยวชมได้นะครับ คุณผู้ชมครับปิดท้ายช่วงนี้ไปชื่นชมนักเรียนระดับมัธยมศึกษาที่ได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดเรียงความค่านิยม สิบสอง ประการ เปิดเผยถึงความรู้สึกที่ได้รับรางวัลระดับประเทศและอยากให้สังคมไทยนะครับนำค่านิยมหลัก สิบสอง ประการนี้ไปใช้ เพื่อความสงบสุขของสังคมติดตามได้จากรายงานครับ
นายชนาทิพย์จิตเสงี่ยม นักเรียนโรงเรียนพิทยาลัยจังหวัดแพร่ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า เปิดเผยถึงความรู้สึกที่ได้รับรางวัลระดับประเทศ จากการชนะการประกวดเรียงความค่านิยมหลัก สิบสอง ประการ ที่จัดโดยกรมประชาสัมพันธ์ ว่ารู้สึกเป็นเกียรติและภาคภูมิใจที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้ โดยเรียงความที่นำเสนอมีชื่อว่าหนึ่งในค่านิยมเพื่อสังคมที่ยั่งยืน หยิบยกประเด็นของการถ่ายทอดความเข้าใจการปกครองในระบอบประชาธิปไตยที่อาจจะบิดเบือนไป จนบางคนหลงลืมสิทธิและหน้าที่ของตนเอง รวมถึงก้าวก่ายสิทธิของผู้อื่น จนเกิดความวุ่นวายในสังคม
เนื่องจาก ประเทศไทยของเราปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยนะครับ การที่ ประชาธิปไตย น่าจะเป็นสิ่งที่ผู้ใหญ่ทุกคนควรให้คำแนะนำและส่งเสริมแก่เด็ก เยาวชนรุ่นใหม่นะครับ เพื่อที่จะได้เคารพกฎหมายจะได้ไม่ละเมิดสิทธิ์ต่อผู้อื่นแล้วจะได้อยู่ในสังคมไทยอย่างมีความสุขครับ
การจัดประกวดเรียงความเรื่องค่านิยมหลัก สิบสอง ประการครั้งนี้ เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาล เพื่อจุดประกายและถ่ายทอดความเข้าใจจากเยาวชนและประชาชน ให้รู้ถึงสิทธิและปฏิบัติหน้าที่ของตนเอง ตามแบบอย่างของพลเมืองไทยในระบอบประชาธิปไตย ที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ถ้าเรานำไปปฏิบัติได้ทั้ง สิบสอง ประการนี้ก็ จะทำให้เราเป็นพลเมืองดีคนหนึ่งของประเทศไทยนะครับ บ้านเมืองเราก็จะได้สงบสุข แล้วเราก็จะอยู่กับคนอื่นได้โดยไม่ต้องกังวลปัญหาอะไรที่ตามมาครับ
เสียงสะท้อนเล็กๆของชนาทิพย์เป็นอีกหนึ่งความหวังที่จะนำเอาค่านิยมหลัก สิบสอง ประการมาใช้ให้เกิดประโยชน์ และหากมีการขยายผลไปในทางปฏิบัติ ก็จะทำให้เกิดความสงบเรียบร้อยของคนในสังคมที่อยู่รวมกันตามวิถีประชาธิปไตย
ช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ายังมีอีกหลากหลายเรื่องราวให้ติดตามในข่าวภูมิภาคครับ
จังหวัดกำแพงเพชร ขอเชิญเที่ยวงานประเพณีนบพระเล่นเพลง และงานกาชาดจังหวัดกำแพงเพชร ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ระหว่างวันที่ สี่ถึงสิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ วัดพระบรมธาตุนครชุม และบริเวณสนามหน้าเมือง หน้าที่ว่าการอำเภอเมือง กำแพงเพชร
สี่ถึงสิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด งานประเพณีนบพระเล่นเพลง และงานกาชาดจังหวัดกำแพงเพชร
อย่าลืมและอย่าพลาด แล้วพบกันให้ได้นะคะ
กรมประชาสัมพันธ์ร่วมกับมูลนิธิเจษฎาเทคนิคมิวเซียม บริษัทไทยศรีประกันภัย จำกัดมหาชน บริษัททิพยประกันชีวิต จำกัดมหาชน ขอเชิญร่วมจัดสร้างห้องสมุดเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสมหามงคล สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเจริญพระชนมายุ ห้ารอบ หกสิบ พรรษา และร่วมบริจาคทุนการศึกษาทุนอาหารกลางวัน ในโครงการกรมประชาสัมพันธ์ต้านภัยแล้ง ณ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนทิไลป้าโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนสุนทรเวช และโรงเรียนเกาะเสดิง จังหวัดกาญจนบุรี ในวันที่ สามถึงห้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ขอเชิญร่วมสมทบทุนได้ที่สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ห้า หก ห้า สาม สาม และ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ห้า หก สาม หนึ่ง สอง ลดความแล้งลำบากและขาดแคลนได้ด้วยแรงน้ำใจ
กลับเข้าสู่ข่าวภูมิภาคนะครับยังอยู่กับผมหนุ่มหน้ามนคนเสาะกราวเมธีฉิมจิ๋วครับ คุณผู้ชมครับช่วงแรกเมื่อสักครู่เราได้นำเสนอภาพความสวยงามของดอกชมพูภูคาที่กำลังบานในพื้นที่อุทยานแห่งชาติดอยภูคาจังหวัดน่านไปแล้วนะครับแต่ว่าในอีกด้านหนึ่งของอุทยานได้เกิดไฟป่าขึ้นบนดอยเขาจากฝีมือของชาวบ้านที่ขึ้นไปบุกรุกแผ้วถางป่าทำไร่ส่งผลให้เกิดหมอกควันปกคลุมพื้นที่หนาแน่นเลยครับ จุดที่ไฟป่าอยู่ในพื้นที่บ้านนาแลบน ตำบลภูคาอำเภอปัวนะครับไฟยังคงลุกลามอย่างต่อเนื่องเพราะเจ้าหน้าที่ชุดควบคุมไฟป่ายังไม่สามารถเข้าไปดับได้เนื่องจากอยู่บนพื้นที่สูงส่วนสาเหตุที่มาจากการบุกรุกแผ้วถางป่าของชาวบ้านเพื่อปลูกพืชไร่นั้นนะครับโดยเฉพาะข้าวโพดทำให้เกิดหมอกควันปกคลุมพื้นที่จำนวนมากซ้ำเติมปัญหาหมอกควันของจังหวัดน่านให้เพิ่มมากขึ้นจากที่เผชิญอยู่แล้วนะครับโดยวันนี้ในพื้นที่จังหวัดน่านสามารถตรวจวัดค่าฝุ่นละอองขนาดเล็กได้ หนึ่งร้อยยี่สิบหกถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ซึ่งเกินค่ามาตรฐานที่กำหนดคือ หนึ่งร้อยยี่สิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ทั้งนี้ที่ผ่านมานะครับ จังหวัดน่านได้ประกาศเตือนประชาชนทุกพื้นที่ให้งดการบุกรุกเผาป่า หากมีการฝ่าฝืนจะมีโทษทั้งจำและปรับ โดยสั่งให้พื้นที่ทุกอำเภอเฝ้าระวัง และเข้มงวดกวดขันให้ไม่มีการเผาทุกชนิดเลยครับ ก็อยากจะขอความร่วมมือไปยังพ่อแม่พี่น้องในพื้นที่นะครับ หยุดการเข้าไปเผาพืชป่าพืชไร่บนยอดดอยสูงนะครับ เพราะตอนนี้ส่งผลกระทบเป็นอย่างมากเลยนะครับ ไปที่จังหวัดบึงกาฬกันบ้างนะครับ ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ริมแม่น้ำโขงต่างพากันลงเรือออกจับหอยเล็บม้าที่อยู่ในแม่น้ำโขงตามจุดที่น้ำลดลงจนเกิดเป็นเกาะกลาง น้ำสร้างรายได้เสริมให้แก่ครอบครัวได้เป็นพันบาทต่อวันเลยครับ นี่เป็นบรรยากาศแม่น้ำโขงบริเวณบ้านท่าโพอำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬนะครับในช่วงหน้าแล้งนี้ ซึ่งมีชาวบ้านจำนวนมากกำลังพากันงมหาหอยเล็บม้า หรือหอยกี้ที่อยู่ชุกชุมบริเวณโดยรอบเกาะกลางน้ำโขง หรือชาวบ้านมักเรียกกันว่าดอนกำแพงนะครับ ก่อนนำขึ้นเรือกลับเข้าฝั่งส่งขายให้กับพ่อค้าแม่ค้าคนกลางที่จะมารับซื้อถึงที่เลยทีเดียวนายสมคิดศรีสุนทรชาวบ้านที่จับหอยขายบอกว่าทุกเช้าจะขับเรือออกไปยังดอนกำแพงนะครับ เพื่อจับหอยมาขาย ซึ่งแต่ละวันจะมีชาวบ้านออกเรือมาหาหอยเล็บม้ากว่าร้อยคน โดยแต่ละคนนะครับ ถ้าออกเรือแต่เช้าถึงเย็นก็จะจับหอยได้วันละกว่าหนึ่งร้อยกิโลกรัม ซึ่งขึ้นอยู่กับความชำนาญมากน้อย แถมยังมีแม่ค้ามารับซื้อถึงที่นะครับ ในราคาขายส่งกิโลกรัมละ ยี่สิบบาท ซึ่งจะมีรายได้ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทเลยทีเดียวแต่ถ้านำไปขายเองที่ตลาดบึงกาฬและตลาดไทยลาวก็จะมีราคาถึงกิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาทสำหรับหอยเล็บม้านะครับที่มีชุกชุมอยู่ที่ดอนกำแพงในจังหวัดบึงกาฬตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนพฤษภาคมของทุกปีเท่านั้นนะครับซึ่งเมื่อน้ำขึ้นก็จะหมดโอกาสหาหอยเล็บม้าหรือหอยกี้กันแล้วครับ ยังมีประเด็นอื่นที่น่าสนใจติดตามได้ใน สิบเอ็ด เด็ดทั่วไทยครับ
จังหวัดนครปฐมจัดกิจกรรมกำจัดผักตบชวาตามโครงการรักแม่น้ำท่าจีนเพื่อสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชนโดยมีส่วนราชการต่างๆกลุ่มสตรีสถานศึกษาประชาชนชาวอำเภอบางเลนและกำลังทหารจากมณฑลทหารบกที่สิบเอ็ดกว่า หนึ่งพัน คนร่วมกิจกรรม นายนาวินสินทุสะอาดรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เปิดนิทรรศการศิลปะหัตถกรรมอันงดงามแห่งโทโฮคุญี่ปุ่นที่จัดขึ้นโดยสถานกงสุลใหญ่ญี่ปุ่นณนครเชียงใหม่เพื่อจัดแสดงผลงานศิลปะหัตถกรรมและแบบวัฒนธรรมดั้งเดิมในท้องถิ่นนำเอาผลงานหลากหลายมาจัดแสดงรวม เจ็ดสิบ ชิ้น จังหวัดศรีสะเกษเปิดโครงการเตรียมความพร้อมจัดตั้งเครือข่ายยุติธรรมชุมชนแก่กำนันผู้ใหญ่บ้านประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ผู้เข้าร่วมโครงการเป็นหัวหน้าส่วนราชการในอำเภอปลัดอำเภอร่วมจำนวน หกสิบ คนเพื่อซักซ้อมความเข้าใจถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับระบบงานยุติธรรมชุมชนวิธีปฏิบัติงานเป็นเครือข่ายยุติธรรมชุมชนแก่กำนันและผู้ใหญ่บ้าน สมาคมส่งเสริมวัฒนธรรมหญิงนนทบุรีจัดโครงการอบรมเยาวชนป้องกันการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรเรียนเป็นหลักรักเป็นกำลังใจให้ความรู้แก่เยาวชนแกนนำในระดับมัธยมศึกษาและอาชีวศึกษาให้ได้รับความรู้ความเข้าใจและสร้างค่านิยมที่ถูกต้องเกี่ยวกับเรื่องความรักรู้จักวิธีป้องกันไม่ให้เกิดการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควร กลุ่มอาชีวศึกษา แปด สถาบันในพื้นที่จังหวัดชลบุรีเปิดศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชนเพื่อฝึกทักษะนักเรียนนักศึกษาได้มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมอันเป็นประโยชน์โดยให้บริการให้คำแนะนำการดูแลรักษาสามารถซ่อมบำรุงเครื่องมือตลอดจนอุปกรณ์ต่างๆให้แก่ชุมชนเช่นการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องรถจักรยานยนต์ตลอดจนให้บริการซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือนเพื่อเพิ่มทักษะการปฏิบัติงานจริง
หนึ่งในภูธรวันนี้นะครับไปที่จังหวัดนราธิวาสไปดูโครงการทอบ้านทอนโมเดลนะครับที่เสริมสร้างศักยภาพด้านภาษาให้แก่นักเรียนในพื้นที่เพื่อก้าวสู่การเป็นประชาคมอาเซียนติดตามได้ในหนึ่งในภูธรครับ
บ้านทอนโมเดลเป็นอีกโครงการที่เตรียมความพร้อมและเสริมทักษะด้านภาษาให้แก่นักเรียนในพื้นที่เพื่อก้าวสู่การเป็นประชาคมอาเซียนโดยทางมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ได้ให้ความสำคัญในการพัฒนาคุณภาพทั้งด้านภาษาไทยภาษาจีนภาษามาลายูและภาษาอังกฤษซึ่งนำนักเรียนโรงเรียนบ้านทอนตลอดโรงเรียนกลุ่มโคกเคียนเจ็ดกลุ่มเข้าร่วมกิจกรรม กิจกรรมนี้ใช้เวลาในการเรียนการสอนเพียงแค่ สามสิบ ชั่วโมงเพื่อให้นักเรียนได้ปรับตัวและเรียนพื้นฐานในขั้นต้น
น้องสาว น้องชาย
การเรียนการสอนภาษาจีนถือเป็นการเรียนการสอนในรายวิชาใหม่สำหรับนักเรียนในพื้นที่ทำให้นักเรียนเองตื่นตัวและตื่นเต้นที่จะได้เรียนทุกคนต่างตั้งใจฟังสิ่งที่ครูจะร่วมถ่ายทอดให้
ก็คือเด็กใน สามสิบ ชั่วโมงนี้ก็คือจะรู้จักเสียงทั้งหมดในภาษาจีน ตอนนี้ก็คือเด็กก็จะบอกเองว่าจะเข้าสู่อาเซียนแล้วเด็กก็อยากทราบอยากเรียนในส่วนนี้ ตอนนี้รู้สึกว่าเด็กก็รู้สึกสนใจแล้วก็ชอบในภาษาจีนนะคะ
ถึงแม้การเรียนการสอนจะใช้ระยะเวลาเพียงไม่นาน แต่นักเรียนที่เข้าร่วมโครงการสามารถที่จะสื่อสารในขั้นต้น ซึ่งนั่นถือเป็นบันไดแห่งความสำเร็จแรกของโครงการนี้
你好，我叫อนิตาบินวาเต๊ะ เจ้าหวอตา
你好，我叫ฮับซาบินปอเตะเจียววอซา我十六岁。
ขณะที่ผู้ปกครองของนักเรียนเองต่างพอใจไม่น้อย ที่ทางมหาวิทยาลัยได้ให้ความสำคัญกับการศึกษา ซึ่งจะเป็นพื้นฐานสำคัญสำหรับลูกหลานในการเรียนต่อในระดับอุดมศึกษา และนำความรู้กลับมาพัฒนาพื้นที่ของตนเองต่อไป
ผมรู้สึกดีใจมากที่ มหาวิทยาลัยมนรเนี่ยนะที่ไม่ทอดทิ้ง ยินดีที่จะให้ มหาวิทยาลัยมนรเนี่ยได้กลับมาพัฒนา ชาวตำบลคูเคียนโดยเฉพาะชาวบ้านทอง
รู้สึกเออโรงเรียนบ้านทอนคือเหมือนกับว่าเพิ่มเพิ่มเติมให้แกนะคะจากที่ว่ามีแต่ภาษาไทยภาษาอังกฤษก็จริงภาษาจีนเข้ามาด้วยเลยรู้สึกว่าแกก็สนุกกับภาษาจีนเพราะเป็นภาษาที่ว่าแบบใหม่อะค่ะเออ
เสียงสะท้อนจากการจัดโครงการนี้เป็นไปด้วยดี ซึ่งในส่วนของครูที่นำเด็กนักเรียนเข้าร่วมโครงการ ต่างต้องการให้มีการจัดต่อเนื่อง เพราะถึงแม้เวลาในการจัดการเรียนการสอนไม่มาก แต่สามารถที่จะกระตุ้นการเรียนการสอนด้านภาษา ซึ่งมีความสำคัญในอนาคตได้ ขณะที่นักเรียนเองก็สามารถนำความรู้ไปต่อยอดได้เช่นกัน
ก็ยินดีและดีใจเป็นอย่างยิ่งนะฮะเพราะว่าการศึกษานั้น ถ้าอยู่ใน ที่นี่อย่างเดียวนั้นมันไม่พอมันต้องเอาจาก วงการศึกษาอื่นยิ่งซึ่งคิดว่าคงจะเกิดความก้าวหน้าในระดับหนึ่ง ของโรงเรียนนะฮะ
ในอนาคตการจัดโครงการนี้จะยังคงมีการจัดอย่างต่อเนื่อง เพราะจากการทำโครงการบ้านทอนโมเดล เพื่อเป็นพื้นฐานในการจัดครั้งต่อไปนั้น ได้รับเสียงตอบรับเป็นอย่างดี ทั้งจากนักเรียน ครูและผู้ปกครอง เชื่อว่าโครงการนี้จะมีประโยชน์ทางด้านการศึกษาแก่เยาวชนอย่างมาก วรวิทย์เจมูถ่ายภาพ โสรยาสาเรฟ สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนราธิวาสรายงาน
สำหรับผู้ชมที่มีข้อเสนอแนะหรือมีคำแนะนำติชมรายการนะครับสามารถติดต่อเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม ไปที่เพจห้องข่าวภูมิภาค NBT ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะครับและวันนี้เราจะลากันด้วยความน่ารักของเจ้าพันธุ์นะครับหมูป่าเพศผู้แสนรู้สุดเชื่องและยังชอบทานขนมปังสอดไส้เป็นชีวิตจิตใจนะครับจนตัวอ้วนพุ้ยน้ำหนักเกือบสองร้อยกิโลกรัมนะครับซึ่งพระลูกวัดเนินตองตำบลหนองขามอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับนำมาเลี้ยงไว้ตั้งแต่ยังเล็กครับ วันนี้เวลาหมดแล้วนะครับ ผมหนุ่มหน้ามนคนเซาะกราวเมธีฉิมจิ๋วทีมงานข่าวภูมิภาคทุกท่านต้องขอขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกคนที่ติดตามรับชมรายการ และพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ
อยู่กับฉันมันก็คงไม่ได้การ ถ้าอย่างนั้นคงต้องหวานให้เธอเลี้ยง ไปเลยไปไปเลยไปไปเลยไปเธอจะคอยดูแลไปเลยไปใจงอแงตามเธอแจเราก็เลยตามใจไปเลยไปอ่ะไปเลยไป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 เลยไปเธอจะคอยดูแลไปเลยไปอ่ะใจงอแงมันจะตามเธอแจเราก็เลยตามใจ
สวัสดีค่ะ รอยไทยไอเดียวันนี้อยู่กับหวานๆนะคะ เมนูหนึ่งที่หวานทานเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อ นั่นก็คือสลัดนั่นเองค่ะ วันนี้จะมาบอกต่อเคล็ดลับความอร่อยที่ทำได้ง่ายๆ ด้วยรอยไทยต้มยำน้ำใส จะเป็นยังไง ไปดูกันเลย